ตัวเนี้ยเป็น Speed Dome รุ่นมินิ ตอบโจทย์คนที่ต้องการ Speed Dome ราคาประหยัดติดตั้งนอกบ้านได้นะครับ โดนละอองน้ำนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ตัวเนี้ยเหมาะมาก vstarcam จะขยันออกกล้องภายนอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตัวเนี้ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่ รุ่น CS662 เป็น Speed Dome รุ่นเล็กน้องใหม่ล่าสุด ตัวนี้เดี๋ยวการใช้งานเป็นยังไงนั้น เรามาดูรีวิวกัน สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้กล้องที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับ เป็นกล้อง Speed Dome รุ่นใหม่ของ vstarcam ซึ่งเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดในส่วนของ Speed Dome หรือเป็นกล้องที่ใช้งานภายนอกและสามารถหมุนผ่านมือถือได้นะครับ กล้องตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า vstarcam CS662 นะครับจำให้ดีนะครับ vstarcam CS662 ไม่ใช่ CS66Q นะ ถ้าเกิด CS66Q คือรุ่นใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เล็กที่สุดของ Speed Dome ชื่อว่า CS662 นะครับ รุ่นนี้มีความสามารถเช่นเดียวกันกับ Speed Dome รุ่นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ามันซูมไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ผมได้หยิบกล้องออกมาจากกล่องแล้วนะครับ เพื่อมาแขวนให้ลูกค้าดูว่าเวลาติดตั้งเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับเสาอากาศ2เสาทำงานนะครับ เราสามารถกางเสาอากาศได้เพื่อให้มันรับสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับ ตัวนี้รองรับคลื่น Wi-Fi 2.4G นะครับ ด้านตัวของ body นะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับ ซึ่งพลาสติก ABS เนี่ยมันก็มีความคงทนในระดับหนึ่งนะครับ มันเป็นพลาสติกเหนียว ตัวนี้ออกแบบมาให้สามารถใช้งานภายนอกได้นะครับ สามารถโดนละอองน้ำโดนแสงทนอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบสายแลนนะครับ ก็คือกล้องสามารถใช้สายแลนได้ด้วย แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นตัวสำหรับเสียบปลั๊กนะครับ ด้านหน้ากล้องนะครับก็จะมีชุดเลนส์นะครับเซ็นเซอร์ แล้วก็ตัว LED ที่เป็น IR ก็คืออินฟราเรดสำหรับมองภาพกลางคืน แล้วก็ LED สำหรับส่องสว่างนะครับ เดี๋ยวการทำงานจริง เราเชื่อมต่อเข้ามือถือ แล้วทดสอบให้ดูตอนนี้เลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ กล้องตัวนี้ก็สามารถสื่อสารได้เช่นเดียวกัน มีไมค์และลำโพงในตัว สามารถสื่อสารจากทางมือถือไปได้จากทั่วทุกที่นะครับ มาที่ตัวกล้องนะครับ เรามาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ที่ทาง vstarcam ให้มาสำหรับกล้องรุ่น CS662 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดออกมานะครับ ตัวกล้องผมหยิบออกมาให้แล้วนะครับ กล่องมีขนาดกระทัดรัดนะครับ ตามขนาดของตัวกล้องนะครับ ด้านในเป็น Air Bubble ที่เขาหุ้มตัวกล้องมาเราหยิบตัวกล้องออกมาแล้ว อุปกรณ์ยังอยู่ข้างในนะครับ โดยหลักๆเลยก็จะมีส่วนของคู่มือแล้วก็ไดอะแกรมเหมือนเดิมนะครับ เป็นมาตรฐานของทาง vstarcam นะครับ คู่มือแล้วก็ไดอะแกรม แล้วก็ ชุดกันน้ำของสายแลนนะครับ กรณีต่อสายแลนแบบเปลือย ก็ใช้ชุดกันน้ำนี้ อะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์แบบใช้งานภายนอกเช่นเดิมนะครับ ค่ากระแสไฟนะครับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ กรณีอะแดปเตอร์เสียเราก็สามารถ หาซื้ออะแดปเตอร์ใหม่มาใช้งานได้ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แบบใช้งานภายนอกนะครับ แขวนได้ ต่อมาก็จะเป็น ชุดพุกชุดน็อตนะครับ ให้มาพร้อม นี่ก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวกล้องกันนะครับ ว่าตัวกล้องตัวนี้ ทำงานยังไง ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว Speed Dome เนี่ย มันก็เหมาะสำหรับใช้งานภายนอกแล้ว และตัวนี้มันถูกย่อส่วนให้ทุกอย่างเล็กลงมา เพื่อที่อะไร เพื่อที่ราคาจะได้ไม่แพง ลูกค้าสามารถซื้อมาใช้ได้ แล้วก็ใช้งานภายนอกได้ โดนละอองฝนละอองน้ำ อุณหภูมิสูง ใช้งานได้ดีกว่าเอากล้องภายในไปติดภายนอกนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของกล้องตัวนี้กันว่า เวลามันทำงานแล้วเนี่ย ภาพออกมาเป็นยังไงนะครับ คนถามว่า กล้องความละเอียดเท่าไหร่ตัวนี้ กล้องตัวนี้ vstarcam CS662 ความละเอียด 3 ล้านพิกเซล นะครับ ระบบต่างๆที่ทางกล้องรุ่นอื่นมีนะครับ ถูกบรรจุอยู่ในกล้องตัวนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่กล้องตัวนี้จะฟังก์ชันน้อยลงกว่ารุ่นใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ใครอัปเดตแอปของ vstarcam หรือแอป iPhone เนี่ย จะเห็นได้ว่า กล้องทุกตัวเนี่ย เมื่อเราใช้หน้าจอเต็มรูป มันสามารถซูมแบบดิจิตอลได้ด้วย ก็คือมันขยายภาพได้นะครับ เอาไปลองเล่นดูกัน เดี๋ยวเรา set up กล้องผ่านมือถือให้ดูนะครับ ในเบื้องต้นว่าพอเรา set up เรียบร้อยแล้วการใช้งานกล้องเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวเราจะมา set up กล้องกันนะครับ โดยการเสียบ ปลั๊กที่ตัวกล้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำการเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วรอให้กล้องทำงาน เมื่อกล้องส่งเสียง มันก็จะพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ เราก็จะไปดูในมือถือกัน เมื่อไฟเข้า กล้องหมุนแล้วนะครับ
Please use APP for Wi-Fi configuration.
แล้วก็จะส่งเสียงมาเพื่อร้องเรียกการเชื่อมต่อนะครับ หยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ เตรียมที่จะเชื่อมต่อกล้องนะครับ ขั้นแรกผมจะหา Wi-Fi กล้องนะครับว่ากล้องปล่อย Wi-Fi มาชื่ออะไร
Recognition failed. Please resend.
เราก็ เปิด Wi-Fi บนมือถือเพื่อค้นหา Wi-Fi กล้อง ซึ่งส่วนใหญ่มันจะขึ้นต้นว่า IPC นะครับ ผมกดเชื่อมต่อกับ IPC ละ ตอนนี้ ก็จะมือถือก็จะไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ ซึ่งกล้องมันปล่อย Wi-Fi ของมันออกมาเนี่ย เพื่อให้เราเอามือถือไปเชื่อมต่อ แล้วก็ทำกระบวนการ setting ให้เสร็จนะครับ เมื่อผมเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมกลับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
Please use APP for Wi-Fi configuration.
นะครับ ผมก็ไปเข้าแอป i4 นะครับ มันก็จะขึ้นให้เรากดเพิ่มกล้องเข้ามานะครับ เรากดปุ๊บ กล้องจะถูกเพิ่มเข้ามาในระบบ พอกล้องเพิ่มเข้ามาในระบบแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้งานกล้องได้ละนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบ หันกล้องนะครับ ว่ากล้องหันได้ไหมนะครับ โอ้โห กล้องตัวนี้ หันได้รวดเร็วนะครับ โอเค ลองก้มเงยดูหน่อย โอเค นะครับ ก็กล้องก็สามารถก้มเงยได้ โอเค ได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู ภาพจากกล้องกันก่อน ว่าเรา ภาพจากกล้องถ่ายออกมาแล้วเนี่ย มีความคมชัดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปนั่งหน้ากล้อง คลิปนี้นะครับ ผมทดสอบการใช้งานกล้องโดยมานั่งผ่าน ตรงหน้ากล้องนะครับ ให้กล้องถ่ายผมอยู่ จะได้เห็นว่าภาพที่ออกมาเนี่ย มันชัดเจนแค่ไหนนะครับเวลาเราสั่งหันซ้ายหันขวาเนี่ยกล้องมัน หันตามเราที่เราต้องการไหมนะครับ อันเนี้ยหันตามต้องการ คนที่ใช้แอป i4 จะเห็นว่าด้านข้างของแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีแถบซูมมาให้นะครับ ไม่ว่ากล้องตัวนั้นจะเป็นกล้องภายในภายนอกนะครับ เมื่อเราอัปเดตแอปเป็นจนถึงเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย มันจะมีแถบซูมมาให้ ซึ่งมันเป็นการซูมแบบดิจิตอลซึ่ง เขาเพิ่มฟังก์ชันนี้ขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้แบบ คร่าวๆแบบเป็นฟังก์ชันล้ำๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ แม้กระทั่งกล้องที่มันซูมไม่ได้ แต่มันก็ซูมได้นะ แต่มันเป็นการซูมแบบการขยายภาพ แต่มันก็ ใช้งานได้ดีแหละนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เมื่อเราเลื่อนขึ้นมา ภาพมันก็จะซูมขึ้น เห็นไหม ภาพมันก็จะซูมเข้ามานะครับ มันซูมแบบดิจิตอลได้ 5 เท่านะครับเนี่ยเดี๋ยวซูมออก นะครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราจะดูว่า กล้องมันสามารถเปิดแสงได้ไหม โอ้โห แสงสว่างนะครับ เดี๋ยว ตรงหน้ากล้องก็จะเห็นไปด้วยว่ากล้องมันเปิดแสงสว่างอยู่ นะครับ ผมปิดแสง เปลี่ยนใหม่เป็นสัญญาณ เช่นเดียวกันนะครับทำได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้เรากลับมาที่ด้านหน้ากันอีกทีนึงนะครับ เรามาดูฟังก์ชันของมันกัน ฟังก์ชันของมันนะครับ เวลาผมสั่ง ควบคุมทางโทรศัพท์นะครับ ผมก็สามารถ ขยายภาพย่อภาพมันได้นะครับ แล้วสามารถ ทำอะไรได้อีก เปิดแสงไฟได้ นะครับ แสงไฟสว่างนะ อันเนี้ย เหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ผมปล่อยสัญญาณได้ ผมสามารถเปิดไฟ ฉุกเฉินเตือนคนที่บุกรุกเข้ามาในบริเวณได้ นะครับ ดังนั้นกล้องตัวนี้ มันเป็นกล้องภายนอก ติดภายในได้ไหมติดภายในก็ได้ ยิ่งดีเลยมันยิ่งทนทาน นะครับ เป็นกล้อง vstarcam ที่ ตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ ลูกค้าที่ต้องการใช้กล้องราคาไม่แพง ติดภายในก็ได้ ติดภายนอกก็ได้ รุ่นนี้เลย vstarcam CS 662 นะครับ 3 ล้านพิกเซล ความคมชัด 3 ล้านพิกเซลเนี่ย ตอบโจทย์ คนที่ต้องการใช้กล้องวงจรปิด และถ้าเราบอกว่าเราอยากให้ตอนคืนเป็นสีแล้วกล้องมีไฟเนี่ย มันก็ตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ทุกอย่างตั้งเวลาได้หมด นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปติดตลอดเวลา หรือจะทำแบบ ตรวจจับความเคลื่อนไหวให้กล้องหันไปหันมาตาม ก็ทำได้เช่นเดียวกันเห็นไหมครับสำหรับคนที่ ชอบกล้องที่มีฟังก์ชันเยอะๆ ฟังก์ชันหลักๆในการบันทึกนะครับ ใช้งานได้เต็มที่ใส่ memory แล้ว set up แป๊บเดียวบันทึกได้เลย กล้องตัวนี้ ใช้งานได้เต็มที่นะครับ memory ใส่ตรงไหน memory อยู่ใส่อยู่ด้านใต้นี้นะครับ เปิด ช่องปิด mem มาแล้วก็ใส่ memory เข้าไปนะครับ ด้านในจะมี ช่องใส่ memory และก็ปุ่มสำหรับ reset หรือคืนค่าโรงงานอยู่ กรณีที่เรามีการ เปลี่ยนอินเทอร์เน็ต เปลี่ยนเราเตอร์ก็ reset ซะแล้วเดี๋ยวเราไป set up ใหม่นะครับ ใช้งานได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ขอให้เชื่อใจกล้อง vstarcam สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์เพื่อให้กำลังใจนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ